สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันนะคะ เรามาดูกันเลยว่า คุณมีผลต่อใจเขามากมายขนาดไหน คลิปนี้น่าจะเหมาะกับคนที่มีคนคุยนะคะ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ได้ มาดูกันเลยนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากมายขนาดไหนนะคะ คนที่คุณนึกถึง คุณมีผลต่อใจเขามากมายขนาดไหนคะ ขึ้นไพ่ห้าไม้นะคะ Five of Wands King ถือเหรียญ อืม คุณมีผลต่อใจเขามากมายขนาดไหน โอ้โห ไพ่ขึ้นมาสามใบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านพร้อมกันเลยนะ เพราะว่า คือตอนแรกก็ก็คิดอยู่แล้วนะว่าจะอ่านตั้งแต่สองใบแรกละ แต่ทีเนี้ย แต่ทีนี้ขึ้นมา The Empress โอ้โห ชัดเลยนะ ถามว่ามีผลต่อใจเขามากแค่ไหน คนคนนี้นกว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้ามารุมมาตุ้มเขาเยอะ หมายถึงว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะอะ แต่เขาสนใจแค่คุณจริงๆนะ เขาจริงจังกับคุณอะ ต่อให้จะมีใครเข้ามายื้อแย่งเขามา คือเหมือนกับมีคนต้องการตัวเขาเยอะ อ่า นะ เขาเป็นที่ต้องการของ หลายๆคน ต้องพูดอย่างนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยคุณนะคะ คือคนเดียวที่เขา รู้สึกดี ให้ความสำคัญ รู้สึกรัก เป็นหนึ่งเดียวที่ ที่ครองใจเขาได้ ประมาณนี้เลยอ่ะ อืม แค่สามใบแรกก็ชัดเลยนะว่าคุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหนอ่ะ คือเขามั่นคงในความรักที่เขามีให้กับคุณมากๆเลยอ่ะ คนคนนี้ Queen of Swords มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ คุณทำให้เขาหวั่นไหว คุณทำให้เขา อ่อนโยน อยากที่จะมีความรักหรือ คุณทำให้หัวใจเขาปั่นป่วนน่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีกำแพงในเรื่องของความรักอยู่เหมือนกันนะคะ คือต่อให้เขามีใครมาชอบมากมาย แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขากลัวนะคะ ในเรื่องของการที่จะเปิดใจที่จะรักใครสักคนหนึ่งอะ แต่คุณทำให้เขายอมเปิดใจ คุณทำให้เขารู้สึกว่าหวงแหนความสัมพันธ์นี้เหลือเกิน เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ อาจจะไม่ได้ง่ายเนาะ หรือว่ามีเรื่องของระยะทางระยะห่างในความสัมพันธ์นี้ด้วย คุณมีผลต่อใจเขามากๆเลย คุณคือกำลังใจที่ดี สำหรับเขา คุณทำให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ในชีวิตได้ หรือคุณทำให้เขาเนี่ย มีความรู้สึกอยากจะสู้ต่อในทุกๆเรื่องในชีวิตของเขา คุณทำให้เขาอยากจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ หากว่าความสัมพันธ์นี้มีความยากลำบากนะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือกำลังใจที่ดี อืม เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เหมาะสมกับเขา หรือว่า คนที่เขาอยากจะมอบใจฝากหัวใจไว้กับคุณ เขาอยากปกป้องดูแลคุณนะ ดูสิคะ คุณน่ะได้ใจเขาไปแล้ว ไพ่คู่ขึ้นมา เป็นไพ่ของคู่สร้างคู่สมนะคะ คู่บุญคู่บารมีก็ได้ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขา เขาอยากจะปกป้องคุณ อยากจะดูแลคุณ อยากจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย มีพลังงานของชาวราศีเมษเนาะ ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ เจ็ดไม้เนี่ยเป็น เป็นพลังงานของการปิดกั้นก็ได้ คุณอาจจะสำคัญกับเขามากจนเขาไม่ได้เปิดใจให้กับใคร เขาปิดกั้นทุกๆโอกาสที่จะเข้าหาเขา ซึ่งนกรู้สึกว่า เขารักคุณมาก แล้วเขาให้เกียรติคุณด้วยนะ การที่เขา การที่เขาเลือกที่จะไม่เปิดใจหรือเปิดโอกาสให้กับใคร คือการให้เกียรติคุณ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ คุณ คุณมีค่าสำหรับเขามาก มากจนเขาไม่กล้าที่จะเสี่ยงที่จะเสียคุณไป คือเขารักคุณมากนั่นเองนะคะ มีผลต่อใจแหละ มีมากๆเลยนะคะ ขึ้นไพ่ The Moon นะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ก็ได้ด้วยนะ ตัวคุณหรือเขา โอ้ ขึ้น The Sun นะคะ ไพ่ The Sun อืม ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เขาไม่ได้คิดถึงการที่จะ เปิดใจที่จะมีความรักนะคะ คุณทำให้เขาเนี่ย คลายความกังวลใจ คุณทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก อยากจะมีความรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้ คือตัวเขาเนี่ยเป็นไพ่ The Moon นกมองว่าเขาน่าจะกลัวนะคะ หรือว่ากังวลใจในเรื่องของการที่จะมีความรัก กับใครสักคนหนึ่ง เขาอาจจะโสดมานาน โสดแบบมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา โสดแบบ มีแต่คนอยากจะหมายปองเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ซึ่งนกรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาเป็นคนอบอุ่นนะ แต่เขาก็ ที่ผ่านมาเขาอาจจะยัง ไม่เจอคนที่ใช่ แต่ทีเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณใช่ เพราะว่าเรามาถามพลังงานว่า คุณมีผลต่อใจเขามากมายแค่ไหนใช่ไหมคะ รู้สึกว่าคุณน่ะมาเปลี่ยนความหม่นหมองในชีวิตเขาให้เป็นความสุข ให้เป็นแสงสว่างขึ้นไพ่เดอะซันนะคะ คุณคือความสุขในชีวิตเขาเป็นความดีงาม คุณทำให้เขาอยากจะเจริญเติบโต อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น คุณคือ พลังงานสุดแสนจะวิเศษ ประมาณนี้เลย คุณคือโอกาสที่ดีนะคะ ที่เขาจะไม่มีทางที่จะปล่อยมือ จากคุณไปแน่นอน อ่า ขึ้นไพ่พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ โอ้โห คุณมีผลต่อใจเขามากๆ เขาว่าอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตนะ บางท่านบางคนนี่คือเขาจริงจัง เขาอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะมีความมั่นคงเพื่อที่จะดูแลคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณ เขาคิดถึงการที่จะ ลงหลักปักฐานกับคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ คือนกมองว่าถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะ แล้วก็อยู่กันคนละ จังหวัดคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนที่ที่ยอมมาอยู่กับคุณอะ เออ ย้ายถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยของเขาเพื่อที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณ อยากที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาอยากจะ ให้เป็นคู่ชีวิตของเขาอยู่เคียงข้างเขา เขารู้สึกมีความสุข ที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ถ้าคุณอยู่ไกลกันยังไม่เคยเจอกัน เขาคิดถึงการเดินทางมาเจอคุณด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ขึ้นไพ่ เอ่อ The Emperor เนี่ยเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจคนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ เป็นนักการเมือง หรือเป็นคนที่ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะ แล้วก็เป็นนักลงทุนก็ได้ด้วยนะคะ ขึ้นคิงเหรียญ คือคุณมีผลต่อใจเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขา ชื่นชมในตัวคุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วก็ เขาภูมิใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาด้วยนะคะ ขึ้น King of Swords ดูสิคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ มีความ แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้นำ หรือเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะ มีอีโก้ด้วยนะคะ คนคนนี้ แต่เขายอมคุณนะคะ เขาเกรงใจคุณในทุกๆอย่าง คุณทำให้เขาอ่อนโยน เขาจะอ่อนโยนกับคุณนะคะ อ่า ประมาณนี้ โอ้โห ขึ้นสิบเหรียญนะ สิบเหรียญก็เป็นไพ่ของ ความมั่นคง การดูแล การ support ความมั่งคั่ง เขาเหมือนอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ แล้วก็ อยู่ด้วยกัน ดูแลคุณให้ดีที่สุด อยากให้คุณมีความสุขสบายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไพ่สิบเหรียญนะคะ อาจจะ หมายถึงการลงทุนอะไรร่วมกันก็ได้นะ ทำธุรกิจครอบครัวนะคะ ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มั่งคั่งร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาคิดไว้หมดเลยนะ แต่ที่นกเห็นก็คือเขาอยากจะดูแลคุณให้ดีที่สุด คือนกมองว่าคนคนนี้เขารักคุณ เขาจะรักครอบครัวของคุณด้วย เขาจะ ดูแลครอบครัวของคุณด้วยนะ คนคนนี้ Nine of Cups เหมือนเขาอยากมามอบความรักให้กับคุณนะคะ หรือว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย คนคนนี้ โอ้โห เป็นไพ่ของ ความหวงแหนหึงหวงในตัวคุณนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากๆ คือตอนนี้อาจจะแบบ คลั่งรักนะคะ คลั่งรักคลั่งไคล้คุณมาก แล้วก็รู้สึกว่า ตกเป็นทาสรักคุณอะเนาะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขามากๆ แล้วเขาก็อยากที่จะผูกมัดแล้วก็ชัดเจนกับคุณ หลงไหลคุณมากๆเลย ขึ้นไพ่เดวิลเนี่ย คงจะเป็นความหวงแหน นะคะ อืม มีพลังงานของชาวราศีมังกร แล้วก็ชาววันเสาร์ด้วย คุณมีผลต่อใจเขามากมายแค่ไหนนะคะ ขึ้นเก้าดาบ Nine of Swords ค่ะ เด็กดาบ คนคนนี้จริงๆเป็นคนที่ดื้อเนาะ เป็นคนดื้อ เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ จริงจังในสิ่งที่เขา อยากที่จะทำ คือเป็นคนที่แบบว่าเต็มที่กับสิ่งนั้นๆน่ะ รวมถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณด้วย อืม ขอดูเก้าดาบนะคะ ขึ้นแปดไม้ โอเค นกบอกว่าถ้าคุณเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะ แล้วคุณรู้สึกคิดมาก รู้สึกไม่ ไม่แน่ใจใน ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาจะทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ย อืม มีความรู้สึก เหมือนกับเขาอยากจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความรักครั้งนี้ จริงๆ คือเขาอาจจะมาเจอคุณ โดยเร็วนี้นะคะ หรือว่า เขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณ มั่นใจในความรักของเขา แล้ว แล้วเขาก็อาจจะมา มาหาคุณโดยที่แบบ เขาหวงแหนคุณก็ได้นะคะ มาด้วยความคลั่งรักนะคะ <laughs> ด้วยแรงปรารถนาของหัวใจเขานะ อยากจะมาเจอคุณแล้วนะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนโดยเร็ว คือเขา เขารักคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาพร้อมมากๆแล้ว เขารู้สึกว่าคุณใช่แล้ว เขาถึงแบบ เอ่อ ไม่อยากจะรออะไรให้มันช้ามากกว่านี้แล้วนะคะ นะ ขึ้นไพ่สามดาบนะคะ ราชินีพระจันทร์ มีพลังงานของชาวราศีตุล หนึ่งดาบ เขาจะชัดเจน เขาจะชัดเจนกับคุณ เขาจะไม่ช้าอีกต่อไป เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปจริงๆนะคะ คนคนนี้ เอ่อ เขา บางทีเขาก็คาดเดาคุณไม่ออก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าเหลือเกิน เขาไม่อยากให้ ให้คุณน่ะ เอ่อ ไปจากเขาหรือเสียคุณไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาต้องการที่จะพิชิตใจคุณ เดี๋ยวขอดูไพ่สิบดาบนะคะ อ่า โอเค ก็คือเขาจริงจังมากๆ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่รักแล้วก็รักมากนะคะ คลั่งรักแฟน รักแล้วก็ทุ่มเทใส่ใจ แต่เขาไม่ได้เหนื่อยกับการทุ่มเทใน ในความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่สิบไม้ใบนี้เขาจะแบบ คนคนนี้เขาจะเดินแบบหลังตรง เขาไม่ได้เดินแบบคนเหนื่อยในการที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่เหนื่อย เขาเต็มใจ เขามีความสุข เขา คุณอาจจะทำให้เขาพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ พร้อมที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นครอบครัวเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาเพิ่งเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมา แต่คุณทำให้เขาอยากที่จะจริงจัง อยากที่จะชัดเจน อยากจะทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลัง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ประมาณนี้ นกว่าคุณมีผลต่อใจเขาในทุกๆด้าน ไม่ว่าเขาจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา หรือว่ามีปมในอดีตนานแล้วนะคะ กับความรักที่แบบ อืม ก็ไม่เชิงว่าปมเนาะ ต้อง ต้องใช้คำว่า คือเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาทีเนี้ย เขาก็อาจจะไม่ได้คิดที่จะแบบมีใครเลย อยู่คนเดียวโสดมานาน จนเขามาเจอคุณน่ะ คุณทำให้เขาอะอยากที่จะกระตือรือร้นในเรื่องของความรัก อยากที่จะแบบ เออ เหมือนมัน มันมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นเขานะคะ นะ อาจจะเป็นในเรื่องของแรงดึงดูดที่คุณดึงดูดเขามากๆ จนทำให้เขารู้สึกแบบคลั่งรัก เขาอาจจะไม่เคยมีอารมณ์แบบคลั่งรักแบบนี้มานานแล้ว แล้วก็เพิ่งมารู้สึกกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเขารู้สึกดีกับมันมากๆนะ อืม ประมาณนั้น ใช่ๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะ สามถ้วยนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านสังคม ผ่านเพื่อนนะคะ หรือว่าผ่านสถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้ The World ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล คน คนไทยในต่างแดน ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางนะคะ ก็ได้ด้วย Temperance เจอกันผ่านการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ คุณเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาจริงๆนะ คุณทำให้เขาอะเหมือนอยากจะเปิดใจ เหมือนกับมีการเริ่มต้นใหม่ เป็นโลกใบใหม่ของเขา เป็นความสุข เป็นความรักที่เขาปรารถนาที่จะได้เจอ แล้วเขารู้สึกว่าคุณใช่มากๆสำหรับเขานะคะ ขึ้นไพ่ Judgment เนี่ยเป็นความรักที่เขาปรารถนา เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเปิดทางให้เจอกันก็ได้ ถ้าเขาเป็น เป็นคนที่แบบเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องของแรงอธิษฐานนะคะ เขาก็จะรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ความรู้สึกทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น เอ่อ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ คุณมีผลต่อใจเขามากๆเลยนะคะ อืม เนี่ย ขึ้นไพ่สองดาบกับสี่ไม้นะคะ ปิดท้ายเนาะ ก็คือคุณทำให้เขาอะอยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะรัก คุณทำให้เขาอะปิดกั้นทุกอย่าง โอกาสทุกอย่างที่จะเข้ามา เขาไม่ ไม่ต้องการใครเลย เขาต้องการแค่คุณ เขามีคุณแล้ว เขาไม่เปิดโอกาสให้กับใครอีกแล้วนะคะ เขาจะรักคุณแค่คนเดียว แล้วก็เป็นคุณเนี่ยแหละที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน เป็นคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เขาอยากจะดูแลคุณอยู่เคียงข้างคุณด้วย คุณคือข่าวดีในชีวิตเขา เป็นความโชคดีในชีวิตเขา แล้วเขาก็เหมือนกัน เขาอยากจะเป็นเรื่องดีๆในชีวิตคุณ ค่ะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง ใครชอบพลังงานนี้ก็ขอให้พลังงานนี้เกิดขึ้นจริงๆกับคุณนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นโดยเร็ววันด้วย ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ